แต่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  limited ค่ะ มีชื่อเปด้วย
Clouds. The next day I'm falling, my soul hits the ground. One day we're talking, just like friends hanging out. I can't keep.
เวลาของวันนี้แล้วเลี้ยงวันเกิดกับครอบครัวนะคะ รอบที่สองกับครอบครัว เดี๋ยวรอดูว่าเราจะมีกี่รอบกันแน่นะคะ พ่อพ่ออาม่าถามว่าคุยกับใคร
กดติดตามหน่อย
ช่อง Honeypray
ช่อง Honeypray ออม
ไม่ใช่ ค่ะเป็นไงสามวันติด
แย่ ทำได้แล้วว่าแย่ครับ
แย่เหรอตอนนี้เราอยู่ที่เดอะบอสนะคะ อันนี้เป็นเพื่อนๆที่ราชบุรี Honeypray โอ้ง่วงจริงง่วงจัง สวัสดีค่ะพบกับช่อง Honeypray อีกแล้ว อืมตอนนี้ค่ะเรากำลังเดินทางไปแต่งหน้านะคะทำผมนิดนึงวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดเป อันนี้นะคะจำหน้านี้ไว้นะอ่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงเพราะว่าเรากำลังมาแต่งหน้าทำผมนะคะ ตอนนี้ถึงแล้วเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเจอช่างทำผมกัน นี่ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ เอฟ เจ Makeup นะคะ แต่งโดยพี่ฟุกกระแจมนะคะ จำหน้านี้ไว้ให้ดีนะทุกคนจำหน้าไว้ เมื่อคืนไม่รู้เป็นไรนอนไม่หลับตื่นเต้นหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ ไป ถึงแล้วค่ะ เลือกเมนูก่อน
ดื่มอะไรดีครับ
วิวดีมากอะทุกคน
ใช้อะไรอ่ะใช้พรีเมียร์
พรีเมียร์โปรวิวดีมาก เอามาแล้วค่ะ แขกคนที่สามนะคะ มึงเกินเจ้าภาพไปปะ
มี
โอ้โห มึงเกินเกินหน้าเกินตากูมาก
อ้าวนี่แบบบอกช่างว่า soft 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 soft
ดูดิ
soft soft
เกินหน้าเกินตากูมากเลย
ไม่ได้มามือเปล่านะคะ Happy birthday
อุ้ยขอบคุณค่ะ
จัดไป
เออ กูงงมากเลยมึงมาไวได้ไงวะ ไม่ได้ มึงกลัวฝนตก
แล้วก็มีตัวหนึ่งเป็น
อ๋ออ๋อ
สเต็กหมู
พี่ดอกแต่งหน้าเต็มมากูอีกอ่ะ
ตัวนี้ก็ไปซูวี
กูงงมากเลยอ่ะ ตอนนี้ค่ะเราถึงร้านแล้วเรียบร้อย โหร้านบรรยากาศดีมากทุกคน ข้างหลังเป็นไอคอนสยามนะคะ บรรยากาศดีสุดๆเลย
ไม่เห็นด้านหน้าอยู่ปะ
เดี๋ยวรอเพื่อนมาอีกสามคน ตอนนี้มีพี่เจ กี้ แล้วก็คนที่ถือกล้อง พูดอะไรสามเอาให้หันด้วย เดี๋ยว ซี อี โอ โอยกำลังมานะคะ ทุกคน ซี อี โอ โอยมาแล้วนะคะ คงไม่รู้มั้งว่ากูเห็นเค้กอะ
ใจร้าย
ซี อี โอ โอยมาแล้วนะคะทางนี้เลยครับ นี่มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลงแล้วลงอีกลงแล้วลงอีก
มาแล้ว พี่ต๊อบกับน้องเตยนะคะ
มีเรื่องเพลงมาด้วยนะ
Ladies and gentlemen, it's about that time.
ช้าหรือเพลงเร็วอ่ะ
If this is your first time at Oscar Blanco,
ยังไม่ได้เคี้ยวเลย
Y'all
อาหารที่อร่อยทุกอย่างเอาเลย
Everybody!
อร่อยจริงน้ำเปล่ายังอร่อย
Let's go!
อืม
ไปแดกเลยสัตว์
กูกินผักอ่ะ
Complimentary shots on the house at Oscar Blanco every Friday.
เป็นช็อตวอดก้านะคะ คุณพี่ดื่มอย่างระมัดระวังนะคะ ดื่มแดกกันระมัดระวังนะคะ
อันอันนี้เป็นช่วงแจกช็อตฟรีนะคะ ครับแล้วมี
ชื่ออรยานะคะ
หลิวยี่เฟย
ถ่ายรูปตอนนอนสวยมากตื่นมาใครวะ
โทรศัพท์ก็ไม่มีใช้ รถก็ไม่มีขับ ที่สำคัญโสด ทำอะไรเราทำอะไรอะทำอะไรเราทำอะไรทำอะไรอะทำอะไรวะ
เออได้มันได้มันได้
เฮ้ยมึงบางทีก็ปวดหัวนะ
มึงมันได้มึงไปต่อ
ไม่บางทีก็เครียดว่ะ
มึงมองมึงมองดูปลาดาวมึงมองดูปลาดาวก่อน
เฮ้ยแต่อันนู้นก็สวยว่ะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น มึงชี้ไปทางเดียวกันบ้างเลย
ไม่มองไปที่ชั้นยี่สิบเจ็ด
ไม่ตรงนู้นตรงนู้น
มองไปชั้นยี่สิบเจ็ด
เฮ้ยมึงเยอะมากนะสวยมาก
ไม่ตรงนู้น
ไม่เขาไม่ได้ถ่ายไม่ใช่เขาไม่ได้ถ่าย
อ๋อโอเคโอเค
ไม่เขาไม่ถ่ายแล้ว
ไม่บอกล่ะ
ใหญ่มาก
ฟังนะ
รู้ไหมข้างในคืออะไร
เออ
sex toy เหรอ
โอเค ครบเซต
PlayStation ห้า ให้มึงอยู่บ้านเล่นเกม
มีเครื่องออกกำลังกายกูก็ไม่ไหวแล้ว คุณนาย
เอ็ด
Don't wake me up. Yeah. Don't wake me up, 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 up.
ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ วันนี้จบไปแล้ว งานที่หนึ่ง
ด่าแล้วเตะแล้ว
ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
ไม่ได้
บ๊ายบาย
อันนี้มันเกินเหตุ อันนี้
The next day.
สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมวันเกิดเปเอง นี่วันนี้มากินข้าวกับครอบครัวนะคะ เออ โอ้โห พี่สาวอาม่า พี่เจนะคะแล้วเดี๋ยวมาอีกประมาณสองสามคนนะคะ นี่เราอยู่ที่คุ้มดำเนินนะคะดำเนินสะดวก นี่เมนูโปรด แต่วันนั้นพริกไม่เยอะกว่านี้
อืมกุ้งพริกกับเกลือ
ขอทานข้าวก่อนนะคะ ตรงนี้นี้
ไม่ได้นิ้วมันคด
เออพรมันเกิดหน่อย
ขอให้เปรวยรวยสวยสวยๆเอาเครื่องสำอางมาแปะหน้าหน่อยอาม่าจะได้สวยสวย
มีสาขา สับปะรด เยอะๆ
ถ่ายให้ไหมโอ้ยพอเกิดให้หน่อยขอให้มีความสุขมากๆนะ
อืม
Happy birthday
อวยไม่ถูกอ่ะ
มีความสุขมากๆ อวยไม่ถูกเลย ไม่เคยอวยใครเลย
อวยพรวันเกิดหน่อยสิ
อาม่าอวยแล้วไง อวยสิ
เออเออ
ลูกเราต้องอวย เดี๋ยวให้อวยพรป้าวันดี ขอให้เจริญเจริญ
อวยพรวันเกิดหนูหน่อย
โอ้ยเหรอ ไม่เหรอ
แล้วรวยแล้วให้แม่ตั้งสี่ห้าล้าน
เอาไปห้าร้อยก่อนได้ไหม เอาไปห้าร้อยก่อน ต้องต้องชิมไหมเหรอ ตักได้แต่มะพร้าว โอ้โหเป็นไงคะ อร่อยมาก อร่อยมาก
ความสุขมากๆแค่นั้นแหละ
สุกสุดๆแล้ว คลิป อ่า หมดเวลาของวันนี้แล้ว เลี้ยงวันเกิดกับครอบครัวนะคะ รอบที่สองกับครอบครัว เดี๋ยวรอดูว่าเราจะมีกี่รอบกันแน่นะคะ
นู่นคุยกับใคร
ขอบ ขอบอาม่าถามว่าคุยกับใคร ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
ยิ้มแม่มาถ่ายรูป
อาม่าบอกว่าฝากกดติดตามหน่อย ฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตามหน่อย
ช่อง Honeypray
ช่อง Honeypray ออม
ไม่ใช่
The next day.
อ่า ครั้งที่สามนะคะ เป็นไงสามวันติด
แย่ ทำได้แล้วว่าแย่ครับ
แย่เหรอ ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะบอสนะคะ อันนี้เป็นเพื่อนๆที่ราชบุรี เดี๋ยวมีคนมาอีก ปากยังไม่หายเลย สู้ คืนนี้เป็นจะสู้
นี่มึงอยากจะพูดอีกเหรอฮะ
นี่มีคนมาเต็มกว่าเจ้าของวันเกิดนะคะ แม่ไอซ์ของเราเอง แล้วก็แม่น้ำนะคะ โอ้ไฟไฟสว่างมาก ไฟสว่างมาก ขอบคุณนะคะอวยพรวันเกิดลูกด้วย
ก็ขอให้น้องเปนะ มี สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ เอ่อพบเจอคนที่ดีเนาะ
หลายๆคน
คนเดียวพอ
เออเอาเหรอ
ขอขอให้น้อง lucky in love lucky in game
โอ้ย ขอบคุณนะคะ อันนี้พี่ไอซ์คือแบบเป็นคนที่ดูแลเปย์มาแบบ
นานแล้วเนาะตั้งแต่
ดูดูแลฉันแบบ
เอาไปกระชากมาจากอกแม่กระชากมาจากอกแม่
ใช่ปะ ขอบคุณคร
โอัเค
บ เราจะพาทุกคนมาแกะกล่องของขวัญแล้วนะคะเริ่มด้วยอันใหญ่อันนี้ก่อนเลย อะไรเอ่ย กล่องใหญ่มาก เหมือนอันนี้เลยตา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  อุ้ย อุ้ย คือซีรีน อุ้ยลิซ่าแบ็คพิงค์
เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
เออมันคือลิซ่าแบ็คพิงค์อุ้ย อ่าทุกคนมาแล้วเมื่อกี้ GoPro แบตหมด โอ้ยชีวิตกูแบตไม่หมดเมมเต็มก็ อะไรสักอย่างหนึ่งที่มีอุบัติเหตุ เอ้ยเปิดของขวัญต่อเลยนะคะอันนี้คือเราเปิดกันไปแล้วนะเมื่อกี้นี้กระเป๋าน้องลิซ่า รุ่นลิซ่าโอ้ อันนี้ของพี่เจนะคะให้มาจ้าอ่ะชิ้นแรกที่เราจะเปิดคือ ของพี่แป้ง นี่อันนี้พี่สาวเป ปีที่แล้วนางให้เปทุกปีเลยอะปีนี้เปไม่ได้ให้นางเลย รู้สึกผิดยังไงก็ไม่รู้ อันนี้ยังไม่ได้เปิดเลยนะทุกคน อ่าลิปแม็กค่ะนี่ตัวนี้ โอ้ยทุกคนคือตัวนี้แต่ปีที่แล้วก็คือถูกใจมากทั้ง palette ตาทั้ง ลิปสติกก็คือยังใช้ไม่ค่อยหมดเลยนะคะอันนี้เป็นแบบจุ่ม <laughs> ติดฟันนิดนึง ขอบคุณนะคะต่อไปเราจะเปิดจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดี อ่ะอันนี้ซ้ายไปนะ อันนี้ของเพื่อนรักนะคะ กิกี้นั่นเอง ค่ะลิปดีออของกิกี้ อุ้ย คอลเลกชันนี้ดูสิ อ่ะ ปีนี้และปีหน้ากูไม่ต้องซื้อลิปแล้วคนสีดีมากสีลูกคุณหนูนะคะเพราะว่านางอ่ะก็เป็นคนใช้ลิปดีอออยู่แล้ว ดูสิ สีลิปเพื่อสุขภาพ อ่ะมาที่ชิ้นต่อไปคือ ของพี่ อายตานั่นเองของพี่อายนะครับที่ชอบไลฟ์กับเปบ่อยๆอุ๊ย อันนี้เป็นของ วาย เอส แอล นะคะ เออ
คุยกับใครก็ไม่รู้เรื่องก็เลยต้องคุยกับกำแพง
อ๋อไม่ใช่เหรอเขาห่อมา <laughs> นี่ค่ะอันนี้ของพี่อายนะคะมีของพี่อายอุ้ยทุกคน อุ้ย limited ค่ะมีชื่อเปด้วย ดูสิ อ๋อเปิดไงวะอ๋อ เขินจัง อุ้ย สีลูกคุณ สีนี้เลยค่ะเดี๋ยวให้ดู เพราะว่าเปย์ชอบทาลิปสีโทนชมพู สำหรับใครที่แบบว่าแค่มางานคือเปก็แบบดีใจแล้วอะจริงๆอ่ะอันนี้เป็นของคุณระยานะคะหรือว่าคุณอรยานั่นเองนั่นเองเป็นสร้อย สวยมากความเป็นย่าคืออันเดียวไม่พอค่ะ นี่อันนี้อีกชิ้นหนึ่ง อุ้ยเป็นรองเท้าค่ะเดี๋ยวนะกูจะใส่ได้เปล่าแป๊บหนึ่ง สวยย่าแล้วก็แบบเป็นแบบรองเท้าผูกแข้งขึ้นมา เครียดๆก็ ย่ากับเปนี่คือแบบว่า ถ้าเปเหงาหรือว่าเคยอกหักไงถ้าเปอกหักเมื่อไหร่นะเฮ้ยมึงวันนี้กูไปนอนกับมึงนะที่คอนโดนู่นนี่นั่นคือแบบแล้วนางเป็นคนที่แบบว่าขยันมาก สายธุรกิจเหมือนกันค่ะสามแปดเดี๋ยวก่อนมึงรู้ได้ไงว่ากูใส่รองเท้าไซส์สามแปด มึงรู้ได้ไงวะมึงตอบกูมาหน่อยนี้มึงเม้นมาหน่อย กูว่ากูเคยแบบ จกแค่รองเท้าไอ้กี้กลับบ้านนะ ต่อไปคือของพี่โอยนะคะ ซี อี โอ ดับเบิลยู อาร์ Skincare ที่จ้างเปเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเอง อุ้ยอะ อะ เซอร์ไพรส์ตอนแรกคิดว่าลิปสติก เอาจริง เอาดีๆเลย ไม่ได้แล้วกูต้องอวยแล้วก็สรรเสริญแล้ว ไม่ได้แล้ว อุ้ยพี่โอยขอบคุณนะคะ ไม่รู้ว่าจะใส่ใจขนาดนี้หรือว่า เปชอบแต่งหน้าหน้าเทาวะ หน้าเทาหน้าลอยหน้าโบ๊ะหน้าอะไรเงี้ย แต่งบ่อยมาก ก็เลยซื้อ ซื้อแป้งมาให้เลยใช่ไหมอุ้ยทุกคนสีดีมาก อุ้ยไม่คิดว่าทุกคนอ่ะจะใส่ใจเราแบบนี้ ขอบคุณนะคะ ซี อี โอ โอยแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยในงานวันเกิดนี้ แล้วก็มีที่สิงคโปร์ด้วย ปีหน้าก็คงแบบ อาจจะแบบว่าไม่ได้เจอเพื่อน เยอะขนาดนี้แล้ว เพราะว่าตั้งใจจะทำงานแล้วจริงๆ เพราะว่าโสดมาหลายปีแล้ว แล้วก็แบบเอออันนี้จะทิ้งท้ายแล้ว จะตั้งใจทำงานละ เชื่อปะ ขอบคุณทุกคนจริงๆ ขอบคุณมากๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงมากๆนะคะ ขอบคุณนะ